Yo what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA NMAX ปี 2019 นะครับผม คันนี้สียังสดๆ ฉ่ำๆ อยู่เลยนะฮะ สวยๆ เลย สีเดิมเลยนะครับจากโรงงานนะ น้ำเงินเทานะ คอนโซลยังดำอยู่เลย ท่อเดิมนะจากโรงงานเช่นกันนะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยครับ รถบ้านพร้อมใช้งานมากๆเลย ดอกยางหน้าหลังเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผม ร่องยังลึกๆอยู่เลย ใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ สวยมากนะครับคันนี้ ใครตามหาอยู่ต้องรีบมาจัดนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ รถพร้อมขับใช้งานมากๆเลย เครื่องข้างเดิมนะ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องไม่ดังนะครับผม เครื่องแน่นๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ดีกว่าฮะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 24,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะครับจะเป็นประมาณนี้เลย เงียบๆเลยนะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 46,900 บาทเท่านั้นเองนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย